ตัวอะไร ตัวอะไร สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาลุงกระเด็ดปีกแมงจีนูนเลยเด้อค่ะ
แต่งม่วม
ไหนงอมๆไหนดูดิ <coughs> แมงจีนูนเฮ็ดหยังกินลุง
นี่น่าจะคั่วค่ะคั่วกินกับ ตำถั่ว
ตำถั่ว
ส่วนหนึ่งที่ยังสดๆกว่านี้หรือมีชีวิตกว่านี้ก็สิเอาไป ตำป่น
ตำป่นให้ป้าตำเนาะ
ตำใส่ บัก
บักม่วง
ม่วงใส่บักม่วง
เห็นไหม แกะปีกอ่อนปีกแข็งออก
อันนี้ พรานต้อยไปหามา
ขอบคุณน้องต้อยด้วยค่ะน้องต้อยจากตะการพืชผลค่ะ
พรานต้อยพรานต้อย
พรานต้อยค่ะรัตตินันท์วรรณลี <laughs> น้องต้อยค่ะไปหามาสู้อยากสู้กินค่ะ ไอ้ไส้เจ้าเนี่ยบ่มีปัญญาดอก
<laughs> ว้าวกีนูนน้อยนะคะ
กินอยู่บ่ลากินอยู่บ่
หนูไม่กินค่ะแต่หนูกล้าจับ
จีนูนตายแล้วเอามาแต่เว้นๆบุญค่ะ
ยังไม่ตาย
หมด
โอ้หมดฤทธิ์หมดฤทธิ์เฉยๆแต่ยังไม่ตาย
น้องแค่เงานะคะ
น้องยังชักกระเดวอยู่
ว่าเดี๋ยวหนูดึงช่วยก็ได้
ฤดูจีนูนนะช่วงนี้เนาะ
ตอนนี้มันเกาะหนู
ไหนสิ
จะเอาน้องไปเลี้ยง
โอ้ยกินสรุปเอ้ย <laughs> มันเป็นอาหาร แล้วทอดให้กรอบๆค่ะ ทอดให้กรอบๆนะคะเดี๋ยวสิ นี่ ทอดให้กรอบๆกรอบๆแต่มาคลุกเกลือเนาะ ดึง หอมหอม <laughs> จีนูนทอดค่ะ หอมจริงๆหอมจริงๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กรอบมากๆ โรยเกลือน้อยนึง ปกๆเป๊กๆลุงตำบักทั่วนะคะ <laughs> ลุงตำบักทั่ว เพื่อสิตั้งท่าตำได้ลีลาอยู่ได้ลุงกำนัน เหงื่อแตกเหงื่อแตนเพิ่นฮ้อน ตำตามสไตล์ลุงเลย ถ้าลุงตำนี่ต้องปลาร้าตอนนั้นบ่
มาเลยครับ
ปลาร้าตัวแน่ๆเลย ขอบคุณค่ะ
ถ่ายหนูตอนเอาถาดมาให้
พี่ลาเอาถาดมาให้ ให้รู้ว่าตอนเอาถาดมาให้ <laughs> อยากทำความดี เดี๋ยวแม่เมียนถาด
จ้า
เขือเทศ เขือเทศ
อืม
เขือเทศ ถ้าตำบักถั่วต้องให้ลุงตำนะคะ ข่อยบ่สามารถมีพลังตำบักถั่วให้แหลกได้ ต้องสันใหญ่ๆคือลุงเนาะ
แม่น
แม่น <laughs>
ใช้พลังงาน
ต้องใส่พลังงาน
ตำต้องให้มันแหลก
ให้มันแหลกจั่งสิแซ่บว่าซั่นลุงว่า
อืม
ถ้าข่อยตำนี่ก็สิคุลูคีรีค่ะ ยังเป็นชิ้นส่วนของบักถั่วอยู่
โอ้
สเต็ปต่อไป
คนเลยหา
<laughs> เดี๋ยวเขาเรียกหาจ้ะ หาอะไรเอ่ยไหนดูดิ
อืม
น่ากลัวจริง
อย่างน้อยต้องสองจังสิคู่กัน
<laughs> ป้าก็มักนะค่ะ
อืมเอา
บอสสุทินนี่ก็มัก อีกก็ได้ อีกมา เดี๋ยวบอสบ่พอบอสให้บอสบ่ได้กินนำ
อืม เอาหน่อยปะเดี๋ยวนะ อืม
มาลงมา
อืม
โอเค ต้องใส่ตัวด้วยนะคะ original ตำบักฮวงตำบักทั่วค่ะ ของลุงกำนัน
อืมเอา ขาดบ่ได้
ตามด้วยชูรสค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายก็ใส่
แต่ผู้มักนะคะ เครื่องปรุงนี่ก็ปรุงตามเจ้าของมักค่ะ
อืม
อย่ามาอิงเอาน้ำไทเฮือนหมู่ข่อยค่ะ มักไผมักมัน
ยามนี้บักนาวบ่มี
ใส่บักนาวเทียมค่ะ บักนาวแพง
อ้าวใส่อีกซะก่อน
เอาเสียง รถแตกๆเขาเจ้าเข้าบ้านแล้ว <laughs> ใส่บักนาวเทียม ปลาร้าก็ใช้ปลาร้า ขวดยี่ห้อเดิมของเราด้วยจ้า ปลาร้าแซ่บของเรา
เอาตรงนี้ก่อน ปลาเพิ่มความ
น้ำปลานิดหน่อย ถ้าลุงตำลุงจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ลุงจะใส่ไหม ไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
โอเค แล้วแต่ลุงเลย ยั่วซั่วให้เข้ากัน
เป็นอยู่เด้อ
<laughs> ตำเป็นเฮ็ดแนวกินเป็นอยู่เด้อค่ะ
สเต็ปนี่ได้อยู่
แต่ขี้คร้าน <laughs>
<laughs>
เอาชิมเอา มื้อนี้เอารสที่ลุงมักค่ะ ให้ลุงตำแบบที่ลุงมักเลย ขาดปลาร้าข้อยว่าเจ้าน่ะ
อืม มา
ใส่
ปลาหนึ่งน้อยหนึ่ง
ลุงสเต็ปลุงต้องนัวนำ
จบได้ละ
โอเคค่ะ
พอ
อ้าวแซ่บแล้วบัดนี้
บ่แซ่บบ่แซ่บตำเองเนาะ
กินง่ายๆได้มื้อนี่ ทอดอิหยังเกาะจินูน
อ่ะโอเค
<laughs> ตำบักถั่วโอเคค่ะ น่ากินเด้อค่ะ ลุงกำนันนี่ก็เฮ็ดแนวกินแซ่บเด้ผิดแต่ขี้คร้านมื้อนี้เพิ่นใส่ปลาแดกโตนำเด้อค่ะ อย่ากลัวนะคะ <laughs> อย่าเกรงกลัวนะคะ <laughs> ถือซะว่าเป็นซาซิมิแล้วกัน เดี๋ยวตักใส่ถ้วยค่ะบัดนี้ ตักใส่จาน
เดี๋ยว
น่ากินน่ากิน
ท็อปปิ้งด้วยนี่
มีท็อปปิ้งนำ บอสสุทินมักแท้เดะนี่ ท็อปปิ้งด้วย จีนูนด้วย จีนูนทอด แล้วก็มีไก่ทอดนำเด้อค่ะ <laughs> ไก่ทอดนี่ซื้อมาแต่เว็นๆพู้นน่ะ น่ากินจริงๆ โอเคค่ะ อาหารแลงของเรามื้อนี้ค่ะ มื้อยากก็ยากเนาะค่ะ มื้อง่ายก็ง่าย คือจั่งมื้อนี้ก็ถือว่าง่าย เรียบร้อยแล้วไป ลงเคลียร์ครก เคลียร์สาก ทอดแมงจีนูนค่ะ ปีกไก่ทอด โครงไก่ทอดค่ะ ตำบักถั่วปลาร้านัว แล้วก็นี่ค่ะ แม่ศรีเอาดอกข่ามาฝากค่ะ ข่อยมักมักเด้ค่ะดอกข่านี่ สิกินสดเลยเด้อค่ะมื้อนี้จะบ่ลวก จะบ่ลวกค่ะ มาค่ะ กินข้าวแลงนำกันค่ะ ขาดอย่างหนึ่งค่ะ แจ่วบอง แจ่วบอง แจ่วบองนำเด้อค่ะ แจ่วบองแซ่บๆ มาค่ะ ปูสาดล้อมวงกินข้าวคือเก่าค่ะ มื้อนี้เขามากินกับแม่ป้าเด้อค่ะ นี่น่ากินง่ายๆแซ่บๆเฮาเลยค่ะ กินหลายๆคนก็แซ่บเนาะค่ะ เมนูยามค่ำค่ะ มื้อนี้ถือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นเด้อค่ะ อาหารท้องถิ่นง่ายๆ กินง่ายสำหรับข้อยก็ดอกข่ากับแจ่วบอง เท่านี้ก็แซ่บแล้วค่ะ อร็ดอร่อยแล้ว น้ำพริกปลาร้าเฮาเนาะค่ะ กับดอกข่า มื้อง่ายก็ง่ายอีหลีค่ะ แต่ก็แซ่บเดะ กินแบบนี้ ได้สุขภาพนำ สุขภาพอ้วนคือเก่าหั่นล่ะ เติมข้าวสองเทื่อคือเก่า <laughs> อีหล่าหัวเราะ อีหล่าน้อยก็กินได้ทุกอย่างนะคะ เอนจอยกับการกินตำบักถั่ว อันนี้ก็แมงจีนูนทอดค่ะ เห็นบ่ เอาปีกแข็งปีกอ่อนออก แล้วก็เอาลงไปทอด แล้วก็โรยเกลือ แซ่บๆกรอบค่ะ กินได้เบิดโตเลย กรอบๆมันๆค่ะ อร่อยดี แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อีหล่าน้อยก็แทะไก่อยู่ค่ะ <laughs> แม่ย่ากินแล้วเด้อค่ะ กินแต่ก่อนหมู่แล้วเนาะ แซ่บทุกคนค่ะ นั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน ยามค่ำๆ กินข้าวได้หลาย กินข้าวได้แซ่บค่ะ คุณป้าก็แซ่บ ถ้าเป็นเมนูพื้นบ้าน เมนูอาหารอีสานจั่งซี้นะ คุณป้าเพิ่นจะมัก เพิ่นจะแซ่บเด้อค่ะ อีหล่าก็กินได้นำค่ะ บ่ได้เลือกค่ะ เฮ็ดหยังให้กินก็กินได้เบิดค่ะ ส่วนอีหล่าใหญ่เพิ่นกินไปแต่หัวเว็นแล้วเด้อค่ะ เพิ่นจะบ่กินข้าวตอนมืดเนาะค่ะ อีหล่าใหญ่เนาะ นี่ลุงก็โชว์ดอกแคป่าค่ะ แคป่าลวก ช่วงนี้ฤดูกาลดอกแคป่าเด้อค่ะ ลวกก็แซ่บค่ะ เอามาซุปก็แซ่บเด้ ดอกแคป่านี่ เดี๋ยวมื้อใดสิลองเอามาซุปจักมื้อเบิ่ง ซาซิมิค่ะ ปลาดิบในตำบักถั่ว ถูกใจทุกคนค่ะ <laughs> แซ่บๆ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นำเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ